สวัสดีครับ เลเวลเจ็ดห้าแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเจอกับอะไรบ้างอันนี้ <laughs> แม่งไม่รู้โหดหรือเปล่า โอ้ย แล้วอาเจยักษ์แม่งก็ <laughs> กูนึกว่าตัวละครใหม่เลยเนี่ย โอ้โห เปิดอีเวนต์ช่างแม่งกูไม่เล่น ไป <coughs> มึงไม่ต้องมากูก็ได้ด้วย มึงช่วยกูสู้ไว้ได้ไหมอ่ะ <laughs> ดาบแม่งก็โคตรใหญ่อ่ะ ฟัน monster หรืออะไรกูก็ได้สักนิดนึง อ่า ไม่ใช่เดินไปเรื่อย ไปทางไหนเนี่ย โอ้โห มันจะไปที่ไหนวะ ไกด์แร่ในบ้าน ภารกิจเหล่านี้นี่กูเล่นไม่ได้ ไอ้นี่แม่งก็หมดก๊อกแล้ว <coughs> เอาเจยักษ์ไปไหนอะ เอาเจยักษ์หาย เจยักษ์หายหัวแล้ว อากาศหนาวเนาะ มันเป็นอะไรหนาวหนาว มันไปที่ไหนเนี่ยดูดิ โอ้เวนเอ้ย โอ้ โคตรยากลำบากเลยเหี้ยกว่าจะมาได้ <coughs> ข้างในเป็นยังไงวะเนี่ย โอ้ย ไปที่ไหนอีกประเด็นอะ ไปไหนดูดิ ไปตรงกลางเลยเหรอ ก่อนจะไปก็ต้องมีตีนอะ มันจะมีอะไรดักหน้าไหมเนี่ย มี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  อ๋อ โซนนี้ โซนนี้ เอ้ย ลำบากลำบนเว้ย quest แม่ง quest ผ่าดงตีน <laughs> กว่าจะมาถึงได้ เหี้ย วิ่งซิกแซก วิ่งซิกแซก อย่าวิ่งทางตรง มันโกง มัน ไอ้นี่ต้องระวังเลยเนี่ย ตีแรงชิบหาย ไม่มีแล้วนะ มีไหมเนี่ย โอ้มีอีก มันให้กูฆ่าไอ้พวกนี้หรือเปล่าเนี่ย อืม ยังไงดี เดินเข้าไปตอนนี้แตกแน่เลย ต้องเดินเข้าไปอ่ะ เป็นทางเลือกอ่ะ สุดท้ายกูก็ต้องสู้นี่หว่า อื้อหือ อื้อหือ ตีไม่เข้าเลย โอ้โห เย็ด เย็ดไอ้เข้ <coughs> โจมตีมันดิโง่ แล้วทำไมมึงไม่โจมตีมันวะ เย็ดแม่ โอ้โห กูจะสู้ยังไงวะ คุณผู้ชม วิ่งเข้าหาไม่ได้ด้วยแม่ง เกินไปไหมอ่ะ แล้วแม่งตีไม่เข้าเลย กูเนี่ยตีไม่เข้า อื้อหือ มานี่มานี่มานี่ อ๋อ ไม่ได้จริงว่ะ โอ้ อะไรมันขึ้นอ่ะเนี่ย โอ้เล่นยังไงวะ แล้วแม่งเดินเข้าไปหาไม่ได้ สัตว์หมา โอ้ เอาให้มันพร้อมนี่ มึงวิ่งเล่นทำควายเลยเนี่ย โอ้ยเหี้ย มึงชอบชอบแจ๊กแม่งอ่ะพ่อมึงเลย สัตว์ โอ้ย ผมบอกได้แค่ว่า ผมบอกได้แค่ว่าให้แม่มึงเล่นเถอะไอ้ควาย เหี้ย กูไม่เอาแล้ว กูไม่เอาแล้ว จบเลยนะครับ เรื่องนี้ <laughs> เล่นไม่ได้อะ เล่นไม่ผ่านเลยอะ ตีดิ ตี โอ้โห ดอกเดียวนอน เกมนี้ก็จบบริบูรณ์นะครับ ลาก่อนทุกคน <laughs> จนกว่าจะมีช่วงอะไรนะ ช่วงไอ้นั่นน่ะ ช่วงมันอัปเดต อัปเกรดเลเวลฟรี มันจะมีการโจมตีแรงขึ้นนะครับ ช่วงนี้ผมก็ลาวงการแล้ว ไม่เอาแล้ว โอ้ยไม่ตีไม่เข้าเลยอ่ะ ให้กูเล่นยังไงอ่ะ โอ้โห เกมมันก็ฟาร์มยากด้วยอ่ะ ตอนนี้เวลาเที่ยงครึ่ง อีเวนต์มันเลิก มันเลิกบ่ายหนึ่ง เปิดอีกทีสี่ทุ่มห้าทุ่ม ใครมาเล่นมาสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ย เที่ยงบ่ายหนึ่งก็เพราะว่าอยู่ มันจะมีคนเล่นหรือเปล่า โอเคครับคุณผู้ชม ผมไม่เล่นแล้วนะ ไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ <laughs> เสียใจมากแบบนี้ <coughs> แต่ก็ต้องทำใจ อย่าบอกนะว่ามึงให้กูไปตกปลานะ เอ้า ไม่ได้ตกปลานี่ กิจกรรมอะไรของมันวะ อ๋อ ตกปลานั่นแหละ โอเค ไม่เอา ไม่เอา <laughs> ได้แต่ทำใจ ปิดบังความจริง ว่าเธอไปต่อไม่ได้นะครับ โอเค คุณผู้ชม เดี๋ยวผมรอช่วงมันเปิด เปิดไอ้นั่นน่ะ เปิด เหมือนแต่ก่อนน่ะ เปิดไอ้พลัง เพิ่มการโจมตี เพิ่มเลเวล เร็วๆนะครับ อะไรอย่างงี้ ผมค่อยมาเล่นนะ อาจจะหายไปสักประมาณปี สองปีได้ เกมนี้นะ ก็ บ๊ายบาย ใครที่เข้ารับชมฝากกดไลค์ ซับสไครบ์นะครับ